คลิปนี้จะมาลองทำแกงเผ็ดใส่หมูย่างนะครับ ก็จะเป็นแกงเผ็ดทั่วไปเนี่ยนะครับ แต่เราจะใส่ ตัวหมูปิ้งหรือหมูย่างนะครับ ลงไป ก็จะเริ่มจากการที่ผมจะหั่นตัวมะเขือเปราะนะครับ โดยจะหั่น เป็นชิ้นๆนะครับ ลูกหนึ่งเราจะหั่น6ชิ้นนะครับ ก็จะหั่นเป็น ซีกหนึ่งก็จะเป็น3ชิ้น แบบนี้เลยนะครับ ก็จะใช้2ผลนะครับ แล้วก็เป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ก็จะมาหั่นเป็นเสี้ยวๆนะครับ พอดีผมอยู่คนเดียวเลยต้องทำ เป็นถ้วยๆประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทำมากก็จะกินไม่ไหวนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีกระชายด้วย แล้วเราก็จะหั่นหมูย่างนะครับ เป็นชิ้น ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ จะได้ดูน่ากินนะครับ หลังจากนั้นก็จะตั้งหม้อนะครับ แล้วใส่น้ำลงไปประมาณ1ใน3นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะครับ เกลือนี่จะช่วยให้เกิดรสชาติ ดึงรสชาติของตัวทุกอย่างออกมานะครับ แล้วเราก็จะใส่เป็นพริก น้ำพริกแกงเผ็ดนะละลายนะครับลงไป แล้วก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันก็จะได้เป็นน้ำแดงๆแบบนี้เลยนะครับ พอใกล้เดือดเราก็จะใส่ตัวมะเขือเปราะที่เราหั่นไว้ลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักที่สุกยากนะครับ เวลาที่เราหั่นเนี่ยเราก็จะต้องแช่น้ำเพราะว่ามันจะดำนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวพริกไทยอ่อน ผงปรุงรสนะครับ น้ำปลาเล็กน้อย แล้วก็คนให้ส่วนผสมมันละลายเข้ากัน พอรอให้เดือดนะครับ เราก็จะใส่กระชายกับตัวพริกลงไปนะครับ เราจะปิดฝาไว้ประมาณ5นาทีเพื่อให้มะเขือสุกนะครับ ผ่านเวลา5นาทีแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดฝา แล้วก็จะใส่หมูย่างที่เราหั่นลงไปเลยนะครับ พอใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะน่ากินขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ใส่ใบมะกรูด เพิ่มความหอม แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบกะเพราอีกด้วยนะครับ ก็พยายามกดให้ใบกะเพรามันจมน้ำ อันนี้ก็คือ หลังจากนี้ก็จะไม่นานแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันผักมันจะสุกเกินมันจะเละนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะทานได้ แล้วก็จะใส่น้ำตาลเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ถ้าท่านที่ไม่ทานหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผมใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนะเพื่อตัดรส ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็จะได้แกงป่าหมูย่างที่อร่อยนะครับ รสชาติเข้มข้น แล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะครับ ก็จัดใส่จานครับ เป็นเมนูที่ผู้ชายชอบทานนะครับ ก็กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ความเผ็ดร้อนของตัวกระชาย แล้วก็พริกแกง แล้วก็พริกไทยนะครับ กะเพราด้วยนะครับ ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ